กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปกวาดบ้านกันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกวาดกันเลย เดี๋ยว ถ้าผมได้รายได้จาก YouTube แล้ว ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกม ว่าแคสเกมให้ทุกคนดูนะว่าผมเล่นเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปต่อไปในวันเสาร์หน้า เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ แต่คลิปนี้เป็นการถ่ายคลิปเรียกคนดูและทำงานบ้านเพื่อแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ โอเคครับ ยกเก้าอี้ไปไว้ตรงนู้นเฉยๆครับ จะได้กวาดบ้านได้สะดวกครับ ผมก็ขอผู้กดติดตาม1ไลค์1แชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ช่องผมอาจจะไม่มีชื่อช่องนะครับ ผมทำแบบธุรกิจแล้วมันไม่มีชื่อ มันไม่มีให้สร้างชื่อช่องครับ ผมก็เลยได้แต่ภาวนาว่าขอให้มีคนดูเยอะๆ และผมจะลงคลิปสม่ำเสมอครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าผมต้องเรียนหนังสือครับ โอเค เนี่ยฮะขยะเยอะมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมขอกวาดบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ เราจะตัดภาพไปตอนที่ผมกวาดบ้านกันเสร็จเลยดีกว่า ฮู้ นี่ครับ ว้าย เห็นหน้ากล้องซะแล้ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ นะครับ ผมก็ทำการกวาดบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย